ราศีมีน พระราหูย้ายครั้งใหญ่วันที่ 30 มีนาคม ปี 2565 จะส่งผลยังไงมาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมีน เมื่อพระราหูย้ายครั้งใหญ่วันที่ 30 มีนาคม ปี 2565 ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน คำพยากรณ์นี้นะคะ เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีมีนเท่านั้น ชาวราศีมีนคะ สำหรับการโยกย้ายเปลี่ยนราศีของดาวพระราหูในรอบนี้ ก็ถือว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับทั้ง 12 ราศีอย่างแน่นอน เพราะว่าดาวราหูเขาเป็นดาวใหญ่ เป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นเทพเจ้าของความลุ่มหลงมัวเมา ทีนี้นะคะ พอย้ายราศีแต่ละครั้งก็ย่อมจะส่งผลเห็นได้ชัด ดาวราหูก็จะย้ายจากราศีพฤษภเข้าไปสถิตอยู่ในราศีเมษเป็นเวลา 1 ปีครึ่ง หรือประมาณ 18 เดือน และราหูเดิมนั้นนะคะ เขาเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมีน วินาศก็เป็นภพสุดท้ายนะคะ ในจักรราศี อาจจะมีความหมายทั้งในด้านที่ดีแล้วก็ไม่ดี ในทางที่ไม่ดีนะคะ วินาศก็หมายถึงจุดสิ้นสุด การแตกหักพังทลาย จุดจบ แต่ว่าในอีกความหมายของวินาศนะคะ ก็จะหมายถึงพวกที่อยู่เบื้องหลัง อาจหมายถึงการที่จะมีคนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือแบบลับๆนะคะ หมายถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศสถานที่ห่างไกล ก่อนหน้านี้นะคะ ตอนที่พระราหูอยู่ในราศีพฤษภ ซึ่งเป็นภพสหัชชะของชาวราศีมีน ก็หมายถึงเรื่องราวที่ไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้าง ก็เป็นไปได้นะคะว่าในช่วงปี 2563 ปี 2564 ที่ผ่านมา ชาวลัคนาราศีมีนหลายคน คุณอาจจะต้องไปเจอเหตุการณ์ที่เรียกว่าโดนเพื่อนหักหลัง การที่ไปถูกโกง ถูกทำให้หลงเชื่อ หลงไว้ใจจากคนรู้จักจากคนใกล้ตัว บางคนคุณอาจจะถูกชักชวนไปลงทุน นอกจากจะไม่มีกำไรตอบแทนกลับมาแล้วเงินที่ลงไปก็น่าจะหายไปกับเพื่อนกับคนที่เราไว้ใจ หลายคนต้องเสียเพื่อนไปเพราะผลประโยชน์นะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน ในวันที่ 30 มีนาคม ปี 2565 นี้ ดาวพระราหูก็จะย้ายราศีแล้วนะคะ จะย้ายออกจากสหัชชะเข้าไปอยู่ในกระดุมพระแทน กระดุมพระก็เป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเงินทอง ทรัพย์สิน การหารายได้ของชาวราศีมีน ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าด้วยความที่ราหูเดิมเรานะคะ เขามาจากวินาศ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าดาวราหูจะให้ผลไปในทางร้ายทั้งหมดนะคะ วินาศกระดุมพระถ้าแปลกันแบบตรงๆ เขาก็หมายถึงว่าคุณมีเรื่องให้ต้องเสียเงินอย่างแน่นอน ดังนั้นนะคะ ยังไงต้องวางแผนให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่าย แต่ถึงแม้ว่าพระราหูนะคะ จะเป็นดาวบาปพระเคราะห์ก็จริง แต่ข้อดีของดาวราหูก็มีเหมือนกันนะคะ ราหูเป็นดาวที่หมายถึงปฏิภาณไหวพริบ การรู้จักเอาตัวรอด การพลิกแพลงเก่ง แก้ไขสถานการณ์เก่งนะคะ และราหูที่ไปอยู่ในราศีเมษนั้น เขาจะมีกำลังที่เข้มแข็งเป็นพิเศษ เป็นทั้งดาวยงยศ หรือยังเป็นบุญสุราฤทธิ์ด้วย แปลว่าก็จะขยายความว่าเป็นราหูให้แข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ ทั้งในเรื่องของความแปลกแตกต่าง มีไหวพริบ ความกระตือรือร้นที่มากขึ้น ก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่าพระราหูจะเป็นดาวที่เข้ามาพลิกชีวิตของชาวราศีมีนเลยก็ว่าได้ เพราะว่าราหูเขาเป็นเทพเจ้าแห่งความเปลี่ยนแปลง ทีนี้พอเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินก็แปลว่าดวงการเงินชาวลัคนาราศีมีนมาถึงจุดเปลี่ยนแล้วนะคะ ดาวราหูจะโคจรมานำหน้าลัคนาเป็นศูนย์พาหะค่ะ มาอยู่ในภพเรือนแห่งการสร้างเงินสร้างทอง ก็จะส่งผลให้หลายๆคน คุณจะเปลี่ยนแปลงวิธีการที่จะทำมาหากิน เปลี่ยนแปลงวิธีจะทำมาหารายได้นะคะ หลายคนจะเกิดไอเดียในการที่จะสร้างเงินสร้างทองให้กับตัวเองนะคะ โดยเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับแดนไกลต่างประเทศ งานออนไลน์ต่างๆ และวินาศนะคะ เขาก็ยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อสิ่งลี้ลับต่างๆ การที่คุณจะได้เงินมาแบบลับๆ มีคนแอบเอาเงินมาให้คุณก็ได้ ตรงนี้ก็ถือว่าดวงดาวจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีน มีโอกาส มีเกณฑ์ที่เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามามากมายค่ะ ที่สำคัญนะคะ พระราหูไปอยู่ในราศีแม่ธาตุ ก็จะแผ่อิทธิพลเอื้อมไปถึงดาวคู่มิตรใหญ่ นั่นก็คือดาวเสาร์ที่โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีมังกร ก็จะส่งผลดีมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ เกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง จะมีเกณฑ์นะคะที่ทำให้ชาวราศีมีนได้โชคใหญ่ได้เงินแบบไม่คาดฝันนะคะ เงินเกี่ยวกับการพนันการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ตรงนี้ก็ถือว่าจะมีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ แต่ขณะเดียวกันเราก็อย่าลืมว่าราหูเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าราหูค้นทรัพย์ แปลว่าถึงจะหาเงินได้มากหาเงินได้เยอะก็จริงนะคะ แต่ก็จะเก็บเงินเอาไว้ไม่อยู่ ถึงจะมีเงินเข้ามามากมาย แต่มันก็จะมีเรื่องของการที่ทำให้คุณต้องใช้จ่ายเงินทองแบบคาดไม่ถึงเช่นกัน เรียกว่าชาวลัคนาราศีมีนเอง คุณมีโอกาสที่จะเสียทรัพย์ แต่ขณะเดียวกันคุณก็มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์เหมือนกันนะคะ เรียกว่ามันมีทั้งได้ทั้งเสียนะคะ เพราะว่าราหูเองนะคะก็คือความหลงไหล บางครั้งมันก็จะเป็นเรื่องของความหลงระเริงของตัวเราเองนี่แหละค่ะ พอหาเงินได้เยอะก็ใช้เยอะ เพราะคิดว่าเดี๋ยวก็หาใหม่ก็ได้ การใช้เงินแบบไม่คิดสนุกกับการจับจ่ายใช้สอย ก็ขอแนะนำนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน ยังไงก็ตามพยายามเอาเงินไปเก็บเป็นทรัพย์สินเอาไปลงทุน อย่างเช่นในเรื่องของการไปซื้อทองคำซื้อกองทุนพันธบัตร หรือว่าซื้อที่ดินซื้อสินทรัพย์เก็บเอาไว้หรือไม่ก็อาจจะแก้เคล็ดด้วยการที่เราไปสร้างหนี้สร้างสินก็ได้ เช่นไปซื้อบ้านผ่อนรถการลงทุนทำธุรกิจต่างๆ ตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเก็บเงินสดกับตัวไม่ได้ แต่เราก็จะมีสินทรัพย์มีหลักทรัพย์เป็นของตัวเอง วางแผนการเงินให้ดีนะคะ รอบคอบในเรื่องของการลงทุนให้มากที่สุดนะคะยังไงก็ตามนะคะ พอหลังวันที่ 8 เมษายนเป็นต้นไป ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณจะกลับมาโคจรเป็นเกษตราธิบดี กลับมาโคจรทับลัคนาราศีเกิดของคุณอีกครั้ง พอดาวประจำตัวกลับมาอยู่ในจุดที่เข้มแข็งนะคะ จะเป็นสิ่งที่ช่วยคุ้มโทษคุ้มภัย จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีสติมากขึ้นใครนะคะที่มีไอเดียมีโปรเจกต์มีโครงการที่จะไปลงทุนทำอะไรก็ตามแต่ ก็อาจจะต้องรอให้พ้นช่วงสงกรานต์ไปก่อนนะคะ แล้วก็คุณก็จะสามารถทำได้ทั้งหมดแล้วก็มันก็จะสำเร็จด้วย เพราะว่ามีดาวบุญมาหนุนส่งดวงนั่นเองนะคะ เอาล่ะสุดท้ายนะคะ ถึงแม้ว่าพระราหูจะเข้ามาค้นทรัพย์ อาจจะทำให้คุณรู้สึกสนุกกับการใช้เงินใช้ทอง กล้ากินกล้าใช้ หาเงินได้ง่ายหาเงินได้เยอะ แต่ก็เก็บไม่อยู่กระเป๋ารั่วก็ตาม ถ้าเราวางแผนให้ดีนะคะ เปลี่ยนเงินเป็นอย่างอื่นแทนอย่ากังวลไปนะคะ อย่ากลัวไปคุณมีทั้งดาวพฤหัสมีทั้งดาวเสาร์ดาวโชคลาภดาวโชคใหญ่ โคจรเป็นเกษตราธิบดี แถมปีนี้นะคะ คุณจะมีดาวพระราหูที่เป็นบุญสุราฤทธิ์ก็ถือว่าดาวตีเทพทั้ง3ดวงเลยกำลังจะโคจรให้คุณให้ผลที่ดีกับคุณอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆกับชาวราศีมีนในเรื่องของการที่จะทำงานสร้างเงิน จะได้ตั้งหลักตั้งตัว เปลี่ยนแปลงชีวิตสร้างหลักสร้างฐานให้กับตัวเองในช่วง 18 เดือนจากนี้เป็นต้นไปนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพิเศษของชาวราศีมีน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากกดติดตามช่องและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ